สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะรีวิวเรือนไมล์ volvo หนึ่งสี่สี่ นะครับ หนึ่งสี่สี่ หรือ หนึ่งหกสี่ นะครับ ให้ดูเรือนไมล์ก่อนนะครับ สภาพดีนะครับ volvo นะครับ รุ่นนี้ตัววัดความเร็วนะฮะจะเป็นลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่าตัวลูกกลิ้งนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นแท้ง น้ำมัน เทมก็คืออุณหภูมิ อันนี้ไฟแสดงสัญญาณต่างๆก็อยู่ในสภาพดีนะครับ โอเค มองเห็นปะ โอเค นะครับเทให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับใช้ได้ปกตินะครับ